สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี เนื่องจากวันนี้เป็นเวลาตีสองกว่าๆนะ คือผมอาจจะไม่อยากเสียงดังสักเท่าไหร่ทุกคน แต่ว่าเราจะมาคันไม้คันมือกันทุกคน คือคันไม้คันมือครั้งนี้บอกเลย เยอะมาก คือมีหมด มีเท่าไหร่ก็ให้หมด เหมือนเกมมันรู้นะว่าเออแบบเรา เงินเดือนมันออกพอดีเลยอย่างเงี้ย ขอแบบเออ เอาอ่าเอาของออกมาให้มันหมดตัวหน่อยอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็เป็นผลสำหรับเกมนะทุกคน เราเป็นอ่าเราก็โดน เขาเรียกว่าติดกับดักนะ เออมาดูกันเลยว่าเราคันไม้คันมืออะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะ อ่าเดี๋ยวดูกันนี่ทุกคน ดูบอกเลยคันไม้คันมือครั้งนี้ อ่าแค่ไปก่อนนะ บอกเลยนี่ อันนี้ก็คันไม้คันมือขอกุญแจขอเป็นแปดดอกหรือเก้าดอกนะ คือผมเคยไอ้ผมบอกเลยกุญแจไอ้ตัวนี้ดีมากเลยนะ ถ้าเกิดเราดวงดีอ่ะ ผมอยากจะได้ไอ้นั่นนะ นี่เห็นไหม บอกเลยคันไม้คันมือบ่อยมากสิ่งและอีกตัวนึงที่ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดคือนี่ costume ของ ไนกี้ ทุกคน ขนาดผมยังไม่มี ไนกี้ นะไม่มีแม้กระทั่ง อีโว ตำนานแต่ผมก็ทำไอ้นี่ไว้ก่อนอะแค่ สามจุดเก้าเก้า ดอลลาร์คือถูกมาก แล้วก็อันนี้ด้วยของลิลลี่ลองก้านะคือเนื่องจากว่าลิลลี่ลองก้าผมมีตำนานอยู่แล้วผมก็เลยเอออยากจะทำให้มันเป็น costume นะ เออก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปติดตั้ง costume ของ น้องลิลลี่ลองก้าก่อนนะทุกคน อยู่ไหนนะตำนานลิลลี่ลองก้า อย่าบอกนะว่ายังไม่อัปเดตให้ เออนี่ไง เห็นไหมผมได้ costume ไนกี้ผมก็จัดไปแล้วนะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งน้องลิลลี่ลองก้ากันนะ ผมไม่รู้ว่าความสามารถของ costume นี้คืออะไรเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะ ดูผิด มันต้องดูตรงนี้ใช่ไหมเข้าไปที่กระเป๋า แล้วก็ไปที่เพชร แล้วเราก็แชร์นิดนึงนะ อืม ผมอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร ไปตรงนี้นะ นี่นะ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างหรือตรงโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ที่เลือกและ แลนด์มาร์คถูกสร้างอัตโนมัติจากนั้น ดึงหน้าหลังสี่ช่องอ๋อก็คือการดึงโอลิมปิกนั่นเองนะทุกคน อืมเราติดตั้งเลยดีไหมแล้วเราจะออกทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราไปติดตั้งน้องลิลลี่ลองก้ากันเลย อ่าผมไม่รู้ว่าชุดมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะ น้องลิลลี่ลองก้า ใส่เลย สวยขึ้นไหม อ๋อมันจะเป็นคล้ายๆคอสอ่าคอสตูมนะ อ่าเป็นสวยขึ้นเลยทุกคน อ่ากลายเป็นแบบนี้เลยนะ ลดราคาการถอดอัญมณีโอ้โหมีการลดราคาด้วยนะทุกคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่เก็บไว้กับตัวกากๆเนี้ย ก็สามารถถอนได้นะ อืมอย่างกับอัสลัน เกรตาอะไรแบบนี้นะ ใครตัวละครอย่างคิมุนเนี่ยตัวที่เราไม่ค่อยได้เล่นเราก็ถอนถอนถอนออกไปนะ โอเค มาดูกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะไปเปิดไอ้หมีแพนด้านั่นก่อนนะ หมีแพนด้าอยู่ไหนเอ่ยหมีแพนด้าของพี่ หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมาแพนดี้ไม่ใช่หมีแพนด้าเดี๋ยวกันนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อ่านี่นะ เอาเปิดไม่ได้อีกเอาเปิดตรงนี้ไปเลย รวยวันนี้รวย ไม่รู้ว่าจะรวยสมชื่อไหมสวย ขอเก้าแปดเก้าอะไรก็ได้เขาแล้วได้แค่สองดอก ได้ของกากด้วย นั่นว่าแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดกันนะ สองดอก ไม่ใช่ตรงนี้หรือเปล่า ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ อ่ะโอเคเปิดเลยนะ เอาเลือกกล่องนี้ โอ้โหกากาก โอ้โหถ้าจะขนาดนี้นะ โอ้โห แย่แย่เลยทุกคนอย่าไปอุดหนุนมันเลย ของกากากแบบนี้ ไม่แน่เลย เดี๋ยวก่อนนะอะไรอีกอะไรอีก เราทำไปเยอะมากเลยนะ อืมไอตัวนี้ ไอตัวนี้ผมว่าคุ้มนะทุกคน มันหกสิบเก้าบาทใช่ไหมหกสิบเก้าบาท ซึ่งเราได้แน่นอนอยู่แล้ว หนึ่งพัน เพชรอ่ะ ก็คือ หกสิบเก้า ครึ่งของหกสิบเก้าก็คือ ก็คือตีเป็นเจ็ดสิบก็จะเป็น อ่า ตกอยู่ที่ลูกละสามสิบห้า สามสิบห้า หนึ่งลูก สามสิบสี่ หนึ่งลูกนะ เออ ซึ่งถ้าเกิดเราดวงดีกว่านั้น เราก็อาจจะได้เยอะกว่านั้นอีก ทุกคนผมว่าคุ้มอยู่นะตรงเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดปกติอ่า มันจะขายอยู่ สามสิบห้าบาท แล้วก็ อ่า หนึ่งพัน เพชรใช่ไหม ซึ่งอันนี้มันก็คือตกอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ บาท หนึ่งลูก สาม สามสิบห้า บาท หนึ่งลูกอย่างเงี้ย เออ ผมก็ว่าคุ้มอยู่นะ เห็นไหม ได้ หนึ่งพัน แน่นอนอยู่แล้วนะ อืม เออ หนึ่งพัน แน่นอนอยู่แล้วนะ เห็นไหม ถ้าเกิด หนึ่งพัน มันก็คุ้มอยู่แล้วนะ สำหรับ อ่า ลูกเต๋า ลูกบาทเพชร สองกล่องที่มันแถมให้นะ เหลืออะไรอีก เดี๋ยวก็ดูก่อน เหลืออะไรอีก รับเพชรก่อนนะ อ่า อันนี้ล่ะ อันนี้ผมจำไม่ได้ผมซื้อไปเท่าไหร่นะ แปดร้อยก็สามสิบห้าบาทหรือเปล่า อืม แปดเก้าเก้า แต่ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะ ถ้าเกิดเราดวงดีเราอาจจะคุ้ม ถ้าแปดเก้าเก้าคือ อ๋อ เก้าเก้าเก้า อ๋อ ถือว่า อืม ช่างมันเถอะ ไม่ถึง หนึ่งพัน ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอก แล้วก็อะไรอีกทุกคน ไอ้สิบบาทเมื่อกี้ อันนี้ อันนี้คุ้ม คุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะ คือมันไม่ มันไม่แพงไง คือแค่สิบบาทอ่ะ เออ คนรวยรวย ขอดูกันนะ นี่ เราจะได้อะไร สามร้อยเพชร โอเค สิบบาทได้สามร้อยเพชร อืม ช่างมันเถอะ แล้วก็ อาพระเอกของเรานี่ทุกคนที่เด็ดของเรา นี่นะ มันบอกว่าอะไรอ่ะ มันบอกว่าอะไรนะ คุณได้ตัวสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิต ในนี้เลยนะ ในหน้าปกมันโชว์ซะสวยเลยนะทุกคน มันโชว์แบบโคตรสวยเนี่ย มันจะมีหมวกอ่าหมวกอะไรนะ หมวกรถซูเปอร์มีไอ้กับดักไอ้เพนบอร์ดกับดักนะ มี เกาะโลดซูเปอร์ เกาะลอยฟ้าโล่อ่าโล่อะไรสักอย่างนะแล้วก็มีไอ้กันวิกด้วยนะ มาดูว่ามันจะตรงปกไหมนะทุกคน โอเคมาดูกันเลย ตรงปกหน่อยเถอะพี่ เราจะเปิดทีละกล่องไหมหรือว่ามันออกมาให้อ่าออกมาทีละกล่องนะ กล่องแรกไปเลย โอ้อันนี้ถือว่าผมยังไม่มีนะทุกคน ถือว่าพอได้เพราะว่าถามว่าโหดไหมไม่โหดแล้วนะ แต่คือผมยังไม่มี อ่าอันนี้ผมก็ยังไม่มีนะ ตุ๊กตากักขังแวมไพร์ทุกคน ชิ้นต่อไป อันนี้ผมมีแล้วกากนะ โอ้โหอันนี้โคตรกาก ขอโหดหน่อยเถอะแต่ชิ้นสุดท้าย กากกากอันกลางนี่คือกากจริงๆนะทุกคน ส่วนอันสองข้างนี้ก็คือกาก กากมาก แล้วก็ผมก็ยัง <coughs> ยังอยากคันไม้คันมืออยู่นะ ขอดูกัน เมื่อกี้ยังมีอะไรหลงเหลืออยู่ ลูกบาศก์ อันนี้ไม่แพงไป อันนี้ก็ไม่ อันนี้ทุกคนอันนี้ น่าสนใจมากเลย dark เลยนะ อย่า dark ไดโนเสาร์พอนะ ชิ้นไหนดีชิ้นนี้ก็ดีนะเนี่ย เออไม่เป็นไรหรอกไม่อยากได้แล้ว อันนี้คุ้มนะทุกคน อันนี้ก็คุ้มนะ แต่ว่าผมอยากลอง dark อันนี้ มันจะได้อะไร แต่ว่าในบรรดาเนี่ยคืออยากได้สุดคือปลาหมึกนะเราไม่มีปลาหมึก ที่เหลือมันก็มีแล้วไง ส่วนอีเวนต์นี้ผมทำไหมก็คือผมไม่ได้ทำนะ ก็ไม่มีทองนะไม่มีเพชรนั่นแหละเพชรมีน้อยอะ ขนาดนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ปิดหรอก บางคนปิดกันแพง นี่สำหรับใครอยากซื้อสติกเกอร์นะ นี่ใครมีแบมบิน่าก็สามารถมาซื้อได้นะทุกคน แต่เราไม่มี คือผมอยาก ผมบอกเลยแบมบิน่าก็ผมก็ชอบเหมือนกันตัวเนี้ย แต่มันเป็นการลุ้นนะ เป็นการเสี่ยงตาย ถ้าเกิดว่ามันออกคือชนะเลย ถ้าไม่ออกคือตายอย่างเดียวนะ อืม แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากทำคืออันนี้นะทุกคน ผมอยากทำมากคันไม้คันมือ คันไม้คันมือมันอยู่ไม่ได้ทุกคน จัดไปอีกสักดอกไหม โอเคงั้นรอผมแป๊บนะ อ่ะผมจะบอกว่าอะไรนะ ผมกลับมาแล้วทุกทุกคน อ่ะผมจะบอกว่าเมื่อกี้เราเข้ามาแล้วคือมันยังไม่ได้นะ คือถ้าเกิดเราโอนเงินเข้าไปทางเบอร์ ถ้าเกิดมาไปทางเบอร์อ่ะมันจะง่ายกว่านะทุกคน เพราะมันจะได้เร็วกว่า แต่ว่าถ้าเกิดไปทางพร้อมเพย์เงี้ย มันก็จะช้า เนื่องจากว่า คือเราถ้าเกิดไปเราเราสแกน คิว อาร์ code มันจะช้ากว่าเข้าเข้าทางเบอร์นะ แต่ว่าเวลาเบอร์มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่ง เออผมสมัครอะไรไปไม่รู้อะเติมไปเท่าไหร่มันก็จะหักหักไปหมดเลยอะ เออก็เลยแบบ อืม ในนี้ดีกว่าเงี้ย เราก็คือคันไม้คันมือมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะทุกคน เราก็เลยจัดไป มาดูกันว่าจะได้อะไรนะ ถือว่าเป็นวิทยาทานนะทุกคน อันไหนที่ควรทำ อันไหนไม่ควรทำก็ดูไว้เลย ดูสิ ช้ามาก อันนี้ก็ผมไม่อยากทำนะก็เนื่องจากมันแพงเกินไป อันนี้สำหรับใครอยากทำก็ลองดูนะ แถมเยอะอยู่ ตรงไหนอะ จีดาร์ก นี่ทุกคนที่เด็ดของเรามาแล้ว มันต้องมีอะไรดีๆมากกว่าไดโนเสาร์กับหมวกหุ่นไล่กาแหละ ชิ้นแรกมาเลย ไม่ได้ดูอัตราการสุ่มเลยนะ อือหือบท บทจับนี่คือ <coughs> มาทุกอีเวนต์เลย บทจับอย่ามาอย่ามาอีกนะ อะไรอะ ดัก แจ็คแพทโลเหรอ สมัยไหนกันแล้วเนี่ย สมัยพระเจ้าเหาแล้วทุกคน ดาร์กเป็นปลาหมึกนี่ไม่มา โอ้โห ไอผี ชิ้นสุดท้าย ไม่ต้องลุ้นกันเลยทีเดียว ไอ้กับดักมาสองตัวนี่คือท้อเลย โอเค รู้ รู้กันนะทุกคน อย่าได้หาทำนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามนะ วันหลังเราจะมาคันไม้คันมือแบบนี้ให้ดูอีกนะ บ๊ายบาย ไปละ